หลังจากหายหน้าไปนาน เมธกลับมาหาแม่ที่บ้านไม้เก่าพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น แม่ก็เฝ้ารอลูกกลับมาหา แต่เบื้องหลังคำว่าคิดถึงของลูกกลับซ่อนบางอย่างไว้ในเงาแววตา แม่สายใจอาศัยอยู่ลำพังในบ้านไม้เก่า ปลูกผักทำสวนเล็กๆ หลังบ้านอย่างเงียบสงบ ไม่มีรายได้มากนัก แต่มีที่ดินหลายไร่จากพ่อแม่ที่ทิ้งไว้ให้ แม่เริ่มถามถึงที่ดินของแม่ พูดถึงราคาที่กำลังสูงขึ้น แต่แม่สายใจตอบเพียงสั้นๆ ว่าที่ดินนั้นไว้ให้ใช้ยามจำเป็นจริง คำตอบเรียบง่าย แต่กลับจุดบางอย่างในใจเมธให้เริ่มคิดแผนร้าย แม่ติดพนันจนเป็นหนี้ก้อนโตที่ไม่มีทางจ่ายได้ เขาบอกกับเจ้าหนี้ว่าทุกอย่างใกล้จะเรียบร้อย เงินก้อนนั้นกำลังจะมา แต่สิ่งที่ปลายสายไม่รู้ คือเงินที่เขาหมายถึงยังไม่ได้เป็นของเขาเลย เมธเริ่มพูดเรื่องโอนที่ดิน ขอให้แม่เซ็นเอกสาร แต่แม่สายใจยังคงยืนยันว่าจะช่วยในสิ่งที่พอช่วยได้คำว่าไม่เซ็นของแม่ทำให้สีหน้าเมธเริ่มเครียดและหงุดหงิดตอนแม่หลับเมธแอบค้นเอกสารสำคัญ หรือหาโฉนดที่ดินและสมุดบัญชีที่แม่เก็บไว้ ทุกอย่างต้องเป็นของเขาเพื่อแก้ปัญหาหนี้สิน เมธเริ่มวางแผนชั่วร้าย คิดจะฆ่าแม่เพื่อให้สมบัติทั้งหมดตกเป็นของตน เสียงพึมพำในใจเขาถ้าไม่มีแม่ ทุกอย่างก็เป็นของฉัน เมธแอบใส่ยานอนหลับลงในแกงที่แม่กิน แม่รู้สึกผิดปกติ แต่ไม่พูดอะไร เลือกแกล้งหลับเพื่อจับตาดูลูกชายอย่างเงียบๆ แม่สายใจลืมตาแง้มๆอย่างระมัดระวัง เห็นเมธถือมีดเดินเข้ามาในห้อง หัวใจเธอสั่นกลัว แต่ยังต้องหลับตาแน่นๆ เพื่อปกปิดความหวาดระแวง เสียงโทรศัพท์ของแม่ดังขึ้นพอดีทำให้เมธตกใจ วางมีดแล้วรีบเดินออกไป แม่ยังคงแกล้งหลับอยู่ เพื่อไม่ให้ลูกรู้ตัว แม่แอบโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ตำรวจ เสียงสั่นเครือ ขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ลูกฉันจะฆ่าฉัน ช่วยด้วยค่ะ ตำรวจได้รับแจ้งจากแม่สายใจ และเริ่มเข้ามาเงียบๆ พวกเขาวางแผนจับกุมให้ได้ พร้อมหลักฐานชัดเจน ทุกย่างก้าวต้องรอบคอบเพื่อไม่ให้คนร้ายไหวตัวทัน แม่สายใจแอบติดกล้องเล็กๆ ไว้ในห้องโดยที่เมธไม่รู้ ภาพทุกอย่างถูกบันทึกไว้ ทั้งตอนใส่ยานอนหลับและการถือมีด หลักฐานทุกชิ้นกำลังรอเวลาเปิดโปงความจริง แม่สายใจทำทีเหมือนยอมแพ้เธอหยิบปากกาขึ้นมาช้าๆ พร้อมเอกสารโอน ในแววตาซ่อนความเจ็บปวด และการวางแผนไว้แนบเนียน เมธยิ้มกว้างอย่างมั่นใจ ขณะที่เอื้อมมือไปรับเอกสาร ประตูบ้านเปิดออก ตำรวจนอกเครื่องแบบบุกเข้ามาทันที ทุกอย่างที่เขาทำกลายเป็นหลักฐานครบถ้วนตรงหน้า แม่สะดุ้งตกใจสุดขีด พยายามวิ่งหนีอย่างไร้ทิศทาง แต่ไม่ทัน ตำรวจจับกดลงกับพื้นอย่างเด็ดขาด ในแววตาเขาไม่มีเหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของความมั่นใจเดิม แม่สายใจทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่ขาดสาย เธอปิดหน้าร้องไห้ ด้วยหัวใจที่เจ็บเกินจะรับไหว ไม่เคยคิดเลยว่าลูกแท้ๆ จะเดินมาถึงจุดนี้ได้ เมธนั่งเงียบอยู่ในห้องขัง มองออกไปนอกลูกกรงด้วยแววตาเศร้าซึม ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีเงิน ไม่มีอิสระ เหลืออยู่เพียงความว่างเปล่า และเสียงสะท้อนของความผิดที่ย้อนกลับมา แม่สายใจกอดรูปถ่ายตอนลูกยังเป็นเด็กแน่นไว้ในอ้อมแขน ลูกที่เคยยิ้มให้แม่ เคยเรียกหากลับกลายเป็นคนที่คิดจะทำร้ายแม่เพื่อสมบัติ ความรักของแม่ยังอยู่ตรงนั้น แม้หัวใจจะบอบช้ำจนแทบสลาย แม่สายใจตัดสินใจบวชชี เพื่อสงบจิตใจและให้อภัย เธอภาวนาให้ลูกกลับใจ และได้เริ่มต้นใหม่ในวันที่ยังมีลมหายใจ เพราะในสายตาของแม่ลูกยังเป็นลูกเสมอ ไม่ว่าเจ็บแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบช่องน้องถิงถิง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองจะไม่พลาดละครสนุกๆแน่นอนค่ะ